สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะครับ ออกมาหาเก็บบักสมอครับพี่น้อง นี่ครับต้นสมอ หล่นบ่ครับพี่น้อง หาเบิ่งก่อน แต่หน่วยเพิ่นกะหลายอยู่ครับพี่น้อง หน่วยหลายนะครับเด้อ นั่นดก เอาถุงมาพร้อมครับพี่น้อง หล่นบ่ มีอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่ หล่นหลายอยู่ครับพี่น้อง ลมแฮง ตอนกลางเว็นลมแฮงครับ หน่วยงามครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ โอ้ ได้หลายเติบแล้วล่ะครับพี่น้อง อยู่ในเฟือง ไหน ทางพี้มีบ่ หน่วยเหี่ยวครับพี่น้อง แต่ที่จริงหน่วยเหี่ยวจังซี่ก็กินแซ่บนะครับเด้อนี่ แต่บ่ได้เอาดอกครับ หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยว วางไปก่อน หลายอยู่ หลายอยู่ นี่ครับ วางไว้นี่ก่อนก็ได้ หาเก็บสมอครับพี่น้อง เอาไปกินกับป่นกับข้าวก็แซ่บนะครับเด้อ พอแล้วครับ ได้หลายเติบแล้ว ได้หลายพอกินแล้วครับพี่น้อง หน่วยงามๆ ครับพี่น้อง เสียดายครับ ครับ คลิปนี้ก็ออกมาอยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาเก็บบักสมอครับ จะขอฝากคลิปไปส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีครับ